ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Seven Knights Kakao กันอีกครั้งครับวันนี้เราจะมารีวิวอีกหนึ่งตัวละครครับในชุดของบีดเทมรณะครับนั่นก็คือตัวนี้ครับ ฮิสึกายะ โทชิโร่ครับผมหัวหน้ายมทูตหน่วยที่สิบนั่นเองครับผมอ่ะวันนี้ มากับรูปลักษณ์แบบสี่ดาวครับก่อนที่เราจะไปรีวิวกันครับ นะเราก็เหมือนเดิมครับนี่ครับ อ่ะ สุ่มครับ สุ่มหาตัวละครใหม่ครับ อืม
어머나, 아이템 좀 바꾸셔 야겠 다.
นี่ครับจากที่เราได้หินวิญญาณมาครับเราก็จะมาแลกตัวสุ่มนะครับตัวละครบีดครับ นะขอเป็น อุคิวละครับอยากได้มากครับตอนนี้นะครับ ซึ่ง อ่ะเซิร์ฟนี้ผมยังไม่มีนะครับเซิร์ฟรูดี้ครับแต่มีเซิร์ฟคิดแล้วครับมีอยู่สามตัวครับอุคิวละ แต่เซิร์ฟรูดี้ไม่มีสักตัวครับไม่โผล่เลยครับส่วนมากได้โอริฮิเมะครับ มาสิบตัวแล้วครับทำเวลสี่สิบหกสบายแล้วครับโอริฮิเมะ เออขอเป็น อุคิวละแล้วกันครับอืม นะมาครับ ขอเถอะครับนะโอริเมะไม่เอาครับตัวอื่นก็ได้ครับนะครับแต่ยกเว้นโอริฮิเมะครับอย่าเลยครับนะ เจอกันมาเยอะแล้วครับ อืมกลิ่นจอครับ กิมจอก็ก็เอาครับนะ กิมจอก็ได้มาเยอะเหมือนกันครับตอนนี้นะครับน่าจะทำเวลสี่สิบได้แล้วครับ นะครับสำหรับกิมจอผม มาเราไปดู skill หลักๆของ นะครับ ฮิสึกายะครับแล้วก็ ไปลองลง arena กันดูครับว่ามันเป็นไงครับผม ไปดีกว่า อ่านี่แหละครับสำหรับ ฮิสึกายะ โทชิโร่ครับ ในรูปลักษณ์ของการปลดปล่อยบังไคนะครับ ก็น่าจะเห็นกันในมังงะนะครับหรือว่าอนิเมะนะครับกันมาแล้วครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ไปดู passive skill ดีกว่าครับสำหรับ passive skill ครับ ป้องกันการโจมตีนะครับ ให้ตัวเองครับสาม turn ครับผมแล้วก็เพิ่มอัตราการทำให้ศัตรูติดสถานะนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โห แล้วก็ลดพลังโจมตีทางเวทของศัตรูนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าดีทีเดียวครับตัวนี้นะครับเพิ่มติดสถานะ โอ้โหแล้วก็ป้องกันเป็น turn ครับสาม turn ก็พอได้นะครับ ไม่ถือว่าขี้เหร่เกินไปนะครับถ้าเป็นครั้งนี่น่าจะ จำกว่านี้ครับนะครับ skill ล่างครับดูครับ ก็โจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับห้าเป้าหมายสองฮิตครับผมนะครับแล้วก็ โดนแช่แข็งครับหากน้ำแข็งแตกครับจะได้รับ damage นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตัวนี้นะครับ สำหรับ skill ล่างครับ skill บนก็ นี่ครับ โจมตี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสามเป้าหมายสามฮิตครับ เป้าหมายมีโอกาสโดนแช่แข็งครับ แล้วก็ damage เมื่อน้ำแข็งแตกครับ จะโดนไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเป้าหมายที่โดนแช่แข็งครับจะโดน damage เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โห cooldown เก้าสิบวิครับดูแล้ว ถือว่า <laughs> มาแทนสไปค์หรือเปล่าครับ แต่ว่าตอนนี้ meta ทีมเปลี่ยนแล้วครับสไปค์เริ่มกลับมาแล้วครับตามที่ดูนะครับสไปค์ อุนคิวระครับแล้วก็อิจิโกะครับน่าจะมาครับแต่ว่าต้องเวลสูงๆหน่อยนะครับพวกนี้นะครับ สี่สิบหกน่าจะได้ครับ ดู meta ทีมมาเริ่มเปลี่ยนแล้วครับสไปค์เริ่มมีบทบาทครับเพราะว่า พวกสถานะต่างๆเริ่มมี เยอะขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้โดนน้ำแข็งนี่ครับโดยเฉพาะตัวนี้ครับทำให้ติดสถานะนะครับแช่แข็งครับ เราไปดูแอนิเมชัน skill นี่ก่อนครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างครับผม นี่ครับ โจมตีธรรมดาครับ กระโดดไปเงื้อดาบฟันดื้อๆเลยครับ โจมตีติดขี้ครับ อือหืออือหือ นี่ครับ โดดเข้าไปแล้วก็ สับดื้อๆครับอ่า อ่า skill ล่างครับ นี่ครับจงสถิตเหนือฟ้าเหมันครับเฮลลินมารุครับ โอ้โหครับ เหมือนในอนิเมะเด๊ะๆเลยครับ โอ้โหถือว่าอลังการไม่ใช่เล่นนะครับเนี่ย ดูครับ โอ้น่าจะเป็นญาติห่างๆของเจฟกับ น้องลินครับ <laughs> ปล่อยมังกรได้ด้วยโอ้โหเท่ครับนี่ครับ skill บนครับดูครับ เซนเนนฮิโร่ครับ นี่ครับสร้างเสาเหมือนในอนิเมะอีกแล้วครับ นี่ครับ โอ้ถือว่าเท่ครับคุกน้ำแข็งพันปีครับตัวนี้ครับ skill บนครับ โอ้อลังการครับ ก็เหมือนเดิมครับทำอะไรบูกิไม่ได้ครับนี่ครับ ก็ดูจาก skill แล้วนะ รู้สึกว่าจะดี ไม่ใช่เล่นครับไหนลองไปลง arena ดีกว่าครับ ไหนๆก็มาแล้วครับไปลงดูซิว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าครับ <laughs> แต่ว่าอย่าไปคาดหวังอะไรมากนะครับเพราะว่าของผมมีแค่ เวลสามสองครับไปให้เขาตบเล่นเท่านั้นแหละครับ <laughs> ก็ดูการออก skill อะไรคร่าวๆกันดีกว่าครับ อ่ะมาครับเรานี่ครับก็ทีมที่ใช้ประจำครับ ก็มีเอลิเซียครับน้องหลินครับ แล้วก็มีพญาลิงของผมครับแล้วก็เดลโลนครับแล้วก็มี ฮิสึกายะครับมายืนหลังหน่อยครับเผื่อจะไม่โดนอัดหนักๆครับตายไปก่อนครับอยากเห็นแค่ออก skill แค่นั้นครับไป ไปให้เขาตบเล่นครับ ลุยกันดีกว่าครับ เจอแน่นอนครับต้องมีอยู่แล้วครับเดลโลนครับ โอ้ทีมนี้มาแล้วครับสายสะท้อนครับ นั่นไงครับ นั่นครับ โอ้ยลิงเป่าครับตัวเองตายครับแบบนี้ นั่นครับล่วงครับ โอ้ทีนี้อีวานครับ ซันเซเลอร์ครับเดลโลน บีดัมแล้วก็เลียเวครับ โอ้ ไม่ต้องเสืบครับน่าจะเละครับทีมผม นั่นไงครับเรียบร้อยลิงม่องมีครับเอาฟื้นอีกครับ อยากได้ อุนคิวละครับเอามาแล้วครับเดี๋ยวลินมาลุครับจงสถิตเนื้อไฟให้มันสาดไปครับ โอ้ติดแช่แข็งไปสองตัวครับ โอ้โดนเดียวโลนสับหน้าไปครับเอลิเซีย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวนี้ทีมถึกสะท้อนเลยว่ารู้สึกว่าจะฮิตกันเหลือเกินครับ แต่นั้น ถ้าไม่มีคิริเอลกับโอ้โห อุคิวละเอาเวกมานี่ถ้าจะอยู่ยากครับ ต้องมีตัวกันสถานะสะท้อนครับ นี่ครับเรียบร้อยครับทีมผม ไม่ต้องสืบครับ ดูแล้ว เอาแล้วครับคุกน้ำแข็งวันปีมาครับเซนเนนฮิโร่ อ้าว โอ้โหโดนครับ โอ้โหรีเวกสกัดจุด ไม่น่ารอดครับทีมผมดูยังไงก็สู้ไม่ได้ครับ เวลน้อยเลยครับ เนี่ยครับติดใบเองครับเดลโลดโดนสะท้อน โอ้โหนี่ ฮิสึกายะ แล้วก็ลิงก็ล่วงไปครับน้องลินเป่า อ่าน้องลินก็ล่วงไปครับไม่น่ารอดว่าแล้วครับ ลีแยกร่างมาอีก โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับยืนเฉยๆตีเองก็ตายเองครับทีมผม เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้เห็นอีวานมายืนนี่ก็ ถอดใจแล้วครับ ยิ่งถ้ามีคารินมาอีกตัวหนึ่งนี่พอครับจบครับ มาครับต่อครับโอ้ฝั่งนี้มี
있는 전투였어.
ลิงเหมือนกันครับ ลิงคอสตูมนะครับตัวนี้ โอ้โหครับ <laughs> นี่ครับเดลโลน อีวานเหมือนเดิมครับ สายสะท้อนครับ จัดไปครับเรียบร้อยนี่ครับแช่ฟิตไปครับแช่ฟิตให้หมด เออเอาไปจับแช่ฟิตครับ อือหือล่วงไปแล้วครับฮิสึกายะผมเรียบร้อยครับ นี่ครับโอ้โหตบตบตบ โอ้อีวานอีวาน โอ้โหลิงเขาทุบเอาครับโอ้ลิงลิงสี่สิบหกนะครับเนี่ย อีวานสี่สิบหกเดลโลนสี่สิบโอ้โห โอ้แล้วมีเอสมาด้วยครับ ดูครับ ไม่ต้องทำอะไรครับเขายืนเฉยๆแล้วก็จะตายแล้วฝั่งนี้ โอ้อีวานดึงดาบแล้วครับ <laughs> เรียบร้อยครับ หายหมดครับอ้าวลิงผมฟื้นครับตอนนี้ มาครับ กระบองฟาดหน้าไปครับ โอ้ไม่เป็นไรสักตัว โอ้เจอทั้งลิ้นเป่าแล้วครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ เหมือนเดิมครับผลลัพธ์ไม่น่าจะผิดผิดไปจากเมื่อกี้ครับ นี่ครับสายสะท้อนครับสำหรับผมนี่ของแสลงเลยครับ ดูครับ นี่ครับลิงไม่น่าจะไหวครับดูแล้ว ไม่ว่าจะตายครับ <laughs> ดูครับเขาก็มีลิงเหมือนกัน เอาเวกนะครับ skill เวกมาเลยครับโอ้โห เรียบร้อยครับ แบนอีวานกับคารินดีกว่าครับ อ่ะมาครับต่อครับเราไม่สนใจครับ ไม่สนใจแรงด้วยนะครับ ชิวๆครับ หลังจากที่หายไปไม่ได้เล่นเลยสองเดือนนี้รู้สึกว่า แต่ก่อนนี้ทีมแบบนี้ครับขึ้น สองพัน สองพันห้าร้อย นี่สบายนะครับเนี่ย แต่ทุกวันนี้นี่ พันแปดร้อย ยังไม่ขึ้นเลยครับโอ้โห รู้สึกว่า หายไปสองเดือนนี้โอ้โห ผู้เล่นใหม่รู้สึกว่าจะโหดขึ้นนะครับแล้วก็ผู้เล่นเก่ามันก็โหดอยู่แล้วนะครับ คนที่เล่นใหม่นี่ก็มีโอกาสเลือกเลือกตัวดีๆครับเยอะครับ ผมนี่รู้สึกว่าจะ โอ้โหตกขอบโลกไปเลยครับตอนนี้ทีมผมนี่ พันแปดนี่อยู่ลำบากครับยังไม่ขึ้นไม่ได้เลยครับ แต่ก่อนนี้ทีมชุดนี้นี่ขึ้นถึงสองพันกว่านะครับโอ้ แต่ว่าตอนนี้พันแปดแทบแทบอ้วกครับ นี่ครับ โอ้โห ดูครับเราจะเอาอะไรไปสู้เขาครับ นี่ครับ โดนเดียวโลนสับหน้าไปแล้วครับดินเรียบร้อยครับ โอ้พญาลิงผมก็ไม่น่ารอดครับตอนนี้ เหลือตัวเดียวนะครับ โอ้โหดูครับ โอ้โหโดนไข่ลูดโซ่แล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห โอ้ยไม่ต้องสืบครับ อ่ะต่อครับเรา มีมีอะไรง่ายๆไหมเนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้เห็นครับ ฮิสึกายะออก skill ก็ดีใจแทบน้ำตาไหลแล้วครับ <laughs> นี่ครับลิงฟาดมาไปครับ อ่าเดี๋ยวโลนเขามาครับสามสิบสองครับ สาดมาครับลิงผมนี่เกือบตายครับ เอาละครับมาแล้วน้องลินเป่าน้ำไหมครับ นี่ครับ เอาเลยครับหลินเจอหลินครับ โอ้ยูริสี่สิบหกครับ นี่มัน combo สายเวทนะครับเนี่ยโอ้เวทสามตัวครับ มาครับเดี๋ยวโลนเรา อัดไปครับ ใบยังไม่ได้ใช้ครับ ไม่ครับ โอ้ไม่ติดไม่ติดสักตัวครับ มาครับขอครับ โอ้โหดีโดนโดนสับก่อนครับโดนฝั่งนู้นสับครับล่วงครับ อ่ามาแล้ว จงสถิตเหนือฟ้าฟ้าเฮมันไปแล้วครับ นี่ครับแช่ฟิตให้หมดครับจับแช่ฟิตครับ เราเรามีโอกาสหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ยังยังพอมีครับตอนนี้เอลิเซียมาแล้วครับ อัดไปครับ เร่ง turn ครับ โอ้เอา <laughs> ไปไปเคาะน้ำแข็งแตกครับ <laughs> อืมนะครับเร่งโอ้โหเขาเร่ง cooldown ครับดูครับเขาเพิ่ม cooldown ให้ฟรีๆครับ โอ้โหยูริสะบัดหางครับ ลิงผมว่าไงครับ อ่าเอลิเซียมี skill เวครับ พอช่วยได้นิดนึงครับแต่ไม่รู้จะช่วยได้เท่าไหร่ครับ ครับ มาครับเอาละครับนี่ครับ เซนนินฮิโร่ครับคุกน้ำแข็งพันปีอัดไปครับ อ้าวตัวเองโดนแล้วเปล่าครับนี่ นี่ครับอัดครับ เอลิเซียอัดเข้าไปครับโอ้โหร่วงกันหมดครับ นี่ครับ นี่โจมตีเร็วเหลือเกินวันนี้ โอ้มันจะโหดไปไหนครับนี่ ดูครับดีนะยังติดอมตะอยู่ครับตอนนี้เรา ขอครับขอนี่ครับ มา เหี่ยวลินมาลุสับไปครับ นี่ครับ ยังยังไม่ถ่ายครับยังไม่ถ่าย โอ้โห อ้าวไม่ติดครับไม่ติด อ้าวเรียบร้อยครับโอ้โหชนะครับ ชนะเพราะฮิสึกายะครับโอ้โหน้ำตาแทบไหลครับ โอ้โหกว่าจะชนะครับโอ้ไม่เจอทีมถึกนี่ยังพอสู้ได้ครับ
품격 있는
เท่าอีวานซันเซเลอร์มาเยือนเนี่ยโอ้โห มีคารินอีกตัวนี่ เดินหนีเลยครับผม มาครับลุยต่อครับนั่นไงครับมาอีกแล้วครับ
격 있는 전투였어.
มาครับเดี๋ยวจับแช่ฟิตได้หมดครับนี่ครับยอนฮีครับ ยังพอสู้ได้นะเพราะว่ามัน
모두
ลดพลังโจมตีทางเวทครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฮิสึกายะ สายเวทนี่ยังยังพอสู้ได้ครับถ้าไม่ใช่สายถึกมานะครับ นี่ยังพอได้แลกอยู่ครับโอ้โหถ้าเป็น สายถึกสะท้อนนี่ อ้วกครับ โอ้โหนี่ครับ อ้าวพญาลิงเขาก็มีครับชิบหายครับ ทุบหน้าไปครับโอ้โหเกือบตายเอาแล้วครับมาครับคุกน้ำแข็งพันปีครับ อัดไปครับนี่จับแช่ฟิตไปเลยครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้ลิงเขาแรงนะครับสามสิบแปดครับ เรามีเอลิเซียกลัวอะไรครับ
잠들 수 없어.
นี่ครับ โอ้โหคิริเอลครับชิบหายครับ โอ้โหล่วงครับฮิสึกายะ มา ลิงไปครับลิงไปก็ฟื้นครับมาครับทุบเลยครับตอนนี้ ทุบทันนี้ครับ อือหือลิงล่วงไปครับ โอ้ตายแล้ว ไอ้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับ ติดเดทไหมเอาแล้วครับ skill awake ทำงานครับโอ้โหสองหนึ่งไม่ใช่สองหนึ่งนะไอ้นั่นมันตายมันแยกล่างนะไอ้นั่นน่ะ <laughs> ไอ้ครับทุบหน้าเล็กเทิร์นไปแล้วครับชิบหายแล้ว โอ้โหสวยแล้วตอนนี้ อินโดนีเซียเราจะไหวไม่ไหวแน่นอนครับดูแล้ว นี่ครับ ว่าแล้วครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ พันเจ็ดพันแปดมันช่างอยู่ยากจริงๆครับแรงแต่ก่อนนี้ชิวๆนะครับ ทุกวันนี้อยู่ยากครับ โอ้โหนี่ไม่สนครับเราต่อครับ อย่างน้อยก็ได้เห็น ฮิสึกายะครับออก skill บ้างครับ ถ้าเลเวลเยอะกว่านี้นะครับสักสี่สิบสี่หกวัตโอ้โหน่าจะ น่าจะดีครับแจ่มเลยนะครับโอ้โหนี่ทีมถึกโอ้โหถึก ถึกไม่พอถึกเดทนะครับโอ้โห จะเอาอะไรไปสู้พี่แกครับเนี่ย โอ้ดูครับลุกอเวกครับเรียบร้อยครับพุ่งเหลาไปครับ ซานเซเลอร์อีวานครับแค่นี้โมด โอ้ ไปกินข้าวเดี๋ยวมั้งเนี่ย โอ้โหนี่มาครับเดียวโลนครับเดียวโลนเดียวโลน อัดหน้าไปเรียบร้อยครับทีมผม ถือว่าต่อให้แล้วกันครับสี่ต่อห้าครับ อ่าเอลิเซียครับ skill บนครับสามพัน damage ช่วยอะไรได้ไหม โอ้โหตัวเองจะตายแล้วครับ คิดสับครับ มาครับน้องลินครับน้องลินไปครับพ่นน้ำเข้าไปครับ เอาคิดอย่างฟื้นนะครับนะ โอ้โหนี่ครับอีวาน มาแล้วครับเดวโลนครับ ใบแล้วครับ นี่ไงโอ้โหเดวโลนเดวโลนเขาเนี่ยใส่แหวนชุบด้วยครับโอ้โห คือจะเอาโหดไปไหนครับนี่ ดูครับพญาลิงเราเป่าไปครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับอยู่วานดึงดาบแล้วครับ ไม่น่ารอดครับโอ้โหยังรอดอยู่ครับ มาครับขอทุบสักทีครับแล้วหมั่นไส้นั่นนะครับ คิดคุกเข่าไปแล้วครับ โอ้ ดูแล้วไม่น่ารอดครับ ไปสับเขาที่เราตายเองหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ขอเอาเวกดีกว่าครับเอาเวกนั่นแหละครับขอขอขอยังยังไงก็ขอครับ อืมเอาเวกไปครับ นี่ครับ ยังไงก็ขอออก skill กันครับ สู้ไม่ได้ออก skill ไม่ได้ก็พอ นี่ครับ ดูครับ สับอีวานนะครับ นี่ครับ สู้ไม่ได้ออก skill ครับ อ้าวใบแดกครับฝั่งโน้น อ้าว โอ้โห ใส่แขวนชุบมาหรือเปล่านี่ โอ้ ตายแล้ว ตอนแรกนึกว่าจะชนะครับเรื่องนี้กลายเป็นแพ้ดื้อๆครับ โอ้โห ดูครับ น่าจะสู้ไม่ไหวครับ นี่ครับมาแล้วครับ อัดไปหน้างายแล้วครับตอนนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับเรา อืม ก็ตามนี้ครับสำหรับฮิสึกายะครับเราไปสรุปกันดีกว่าครับ อ่า สรุปแล้วกันครับนะครับสำหรับฮิสึกายะ โทชิโร่ครับผม ในความคิดของผมนะครับ หลังจากที่ลองใช้มาสักระยะหนึ่งนะครับ เป็นตัวละครที่ผมถือว่าลง arena ได้ดีตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันทำให้ติดสถานะแช่แข็งนั่นเองครับ ก็ถือว่ากวนประสาทนิดนึงนะครับ เออนะครับ ทำให้ทีมเราได้เปรียบขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าเลเวลแค่สามสิบกว่าๆไม่น่าจะพอครับนะครับ ถ้าใครเปิดได้นะครับ เยอะๆแนะนำให้ปั้นเลยก็ดีครับนะครับเลเวลสูงๆนะครับน่าจะเห็นผลมากกว่านี้นะครับ ก็ประมาณ สี่สิบ สี่สิบหกนู้นแหละครับ น่าจะโหดกว่านี้นะครับ ของผมก็แค่เอามารีวิวนะครับ ให้ดูกันคร่าวๆนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกๆคนด้วยนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ passive นะครับป้องกันตัวเองสาม turn ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่กลางๆครับไม่ได้ดีมากหรือว่าไม่ได้แย่มากนะครับถือว่าก็ดีนะครับระดับหนึ่งนะครับถือว่าไม่ได้อ่อนเกินไปครับ ไม่ได้บางเกินไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ถือว่าพอใช้นะครับ แล้วก็ อ่าทำให้ตัวอ่าทำให้ศัตรูนะครับมีโอกาสติดสถานะอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าดีนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ลดพลังโจมตีทางเวทครับสามารถสู้กับสายเวทได้ดีทีเดียวครับตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับไปยืน ทีมถึกทีมสะท้อนนะครับ <laughs> หรือว่าอาจจะไป combo กับทีม speed นะครับอ่าแต่ว่าเป็นตัวหยุดที่ดีครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มี ตัวกันสถานะมานะครับ ผมว่าเรามีตัวนี้ไปนี่กินนิ่มเลยครับ ส่วนมากจะมีแต่ตัวกันสะท้อนนะครับไม่มีตัวกันสถานะครับ แต่ว่านะครับ เห็น meta ทีมนะครับ ของโซนเกาหลีเขาเริ่มเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้นะครับ สไปซ์เริ่มเข้ามีมามีบทบาทครับ ก็รู้สึกว่าจะมีพวก ทำให้ติดสถานะเยอะขึ้นนะครับสไปซ์ก็เลย รู้สึกว่าจะกลับมากำลังจะกลับมานะครับได้รับความนิยมอีกครั้งนะครับ ไม่แน่ครับ อาจจะได้รับ awake ไปเลยก็ได้ครับ แค่มโนไปนะครับ อันนี้นะครับ สำหรับฮิสึกายะก็ถ้าใครมีครับก็ลองปั้นดูครับตัวนี้นะครับ ลองใช้ดูนะครับ ก็ตามนี้ครับสำหรับรีวิวนะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามกด like subscribe กันทุกคนครับผม นะครับใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับผม